สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มาแล้ว Care Chara Care Chara อย่างมีคุณภาพ
อย่างมีคุณภาพมาก
เฮ้ย โอเคสำหรับภาษาใต้วรรณกรรมวันนี้นะครับ อาจารย์มีคำอะไรมาฝากท่านผู้ชมครับ
<laughs> วันนี้มีคำหนึ่งแล้วที่น่าสนใจที่เราคุยกันอยู่ประจำนะคะ วันนี้ก็คืออยากจะขายฉายคำว่าหมากของภาษากลางนั้น
อืมคำว่ามากครับท่านผู้ชมครับก็คือเราได้นำเสนอคำไปหลากหลายแล้วนะครับตอนนี้ก็เริ่มหลากหลายมากขึ้นแล้วก็อยู่กันจนท่านเบื่อ <laughs> มีภาษาใต้อีกเยอะนะที่จะมาฝากท่านผู้ชมนะครับใน Care Chara ของเรานะครับ ซึ่งคำที่มีความหมายว่ามากนะครับ มีอะไรบ้างครับอาจารย์คำว่ามาก
คำว่าหมากก็มี เช่น จังหู จังห
อืมจังหูครับ
ู
<laughs> ท่านผู้ชมครับ
จังหูนี่ยังไม่มากเท่าไรูที่นะ
จังห อ่าอันนี้ก็คือคำว่ามากเนี่ยมันเยอะมากนะครับก็คือคำว่ามากมันมีมากนั่นเองนะคำว่ามากมีมากก็คือจังหูมีอะไรครับอาจารย์
จังหู ต้องเพิ่มไปอีก จังหัน จังหูจังหัน
จังหัน จังหูจังหันอ่า
แล้วก็มี
สองคำนะจังหูจังหัน
ใช่ ใช่ค่ะแล้วก็จะมีคำว่า
มีคำว่าอะไรครับอาจารย์
ขาหลักขาลุย
อ่าอันนี้ก็คือมันมีคำว่าลุยอยู่ลุยไม่ใช่แบบโหลุยไปเหมือนภาษากลางนะลุยไปว่าเยอะนะลุยลุยหมด
ขาหลักขาลุย
อ่าหรืออาจจะมีคำต่อท้ายเอ้ยไม่ใช่ดิมันมีคำนำหน้าอ่าก็คือคาลุยนะครับคออารออุยอเนี่ยคาลุยที่จริงมันอาจจะคะก็ได้คาก็ได้นะคาลักคาลุยหรือคาลักคาลุยโอ้ยากจริงภาษาใต้
หรือหรือว่าใช้คำสั้นๆก็ถ้าคนตายผู้จริงๆเขาถ้าเขาถามว่านั่นมีเอ่อข้าวสารอยู่มากมายมีขาลุย
มีคาลุยอ่าก็คือ
<laughs> แต่ถ้าใช้ยาวๆอีกก็มีขาลักขาลุย
ลุยอ่าคำนำหน้ายาวเลยคราวนี้แทนที่จะเป็นค่าอย่างเดียวก็เป็นคาลักเลยนะคาลักคาลุย
ใช่ค่ะ
นะครับอันนี้ก็แปลว่ามากมีคำอะไรครับอาจารย์นอกจาก
ค่ะ มีขามีขาเอ
อ๋อโอ้โหหลายค่าจัง
<laughs> ขาเอ
ไม่ จังจังก็มีสองอย่างก็คือแค่คำว่าจังเนี่ยมันก็มากอยู่แล้วนะจังนะแต่ว่าเหมือนกับคำว่าหูหันเนี่ยก่อนหน้านี้ก็คือมันเหมือนคำต่อท้ายมันจังหูจังหันก็คือจังหูจังหันขาลักขาลุย
ค่ะ ถึงก็ไปขาเอ
มี อ่าคะโอ้มีขาเอก <laughs> เยอะอีกครับตอนนี้ขาเอมีอะไรครับอาจารย์
ถึงถ้าขาแล้วก็ทีนี้ก็เป็นกองและกองลุย
กองอ่าไม่ใช่ขา <laughs> การนี้เป็นกองแล้วนะเนี่ย
<laughs> เป็นกองแล้ว กองลุย
<laughs> เป็นกองเป็นกองแล้วนะตอนนี้อ่ากองลุยนะครับอันนี้เหมือนพวกทหารเลยนะเป็นกองร้อย <laughs> กองลุยลุยไปนะครับไม่ใช่นะ กองลุยแปลว่ามากนะครับท่านผู้ชมครับกองลุย ต่ออีกครับอาจารย์
กองเอ
กองเอเมื่อกี้ค่า เอ ไปแล้วมีกองเอ
กองเอค่ะต้องมีกองเอ
นะ <laughs> มีทั้งค่าเอ กอง เอ แสดงว่า เอ เนี่ยนะจริงๆแล้วมันเป็นคำที่รวมกับคำอื่นแล้วแปลว่ามากได้ด้วยนะก็คือคาเอ กองเอ อ่ามีคำอะไรครับอาจารย์
คำนี้น่าสนใจนะราซา
ไอ้จ้ะ
<laughs> ราซา
<laughs> อ่าราสานะครับอาจารย์
ค่ะ
โอ้น่าสนใจครับท่านผู้ชมครับก็คือคำว่ามากในภาษาใต้เนี่ยนะมันมีคำหนึ่งก็คือราสานะครับซึ่งแปลว่ามากนะครับในส่วนของราสาเนี่ยนะครับมีอีกไหมครับอาจารย์
มีอีกยังมีอีกยังมีอีกค่ะ
อ่ะมีอีกโอ้โหท่านผู้ชมครับ เยอะจริงๆคำว่ามากในภาษาใต้เนี่ยมีคำว่า
มันหมากว่าราซาแล้วก็คือนัดเนียน <laughs> อ่า
นัดเนียนอ่าคำว่านัดเนี่ยก็คือมันเขาเยอะนะนะครับนั่นอาจจะมีคำต่อท้ายเป็นนัดเนียนนะ ที่จริงก็อาจจะมีคนพูดเป็นคำสร้อยนะฐานเถือกลินทินเลย <laughs> เหมือนที่เขาว่ากันนะนะครับอันนี้ก็จังหูจังหันอ่าจังหู้ อ่าอาจารย์สรุปอีกทีจังหู้
จังหูจังหันขาลักขาลุยขาเอ
หัน ขาลักขาลุย ขาเอ
กองลุย
กองลุยอ่ากองเอ
กองเอ
ราซา
ราซา นัดเนียน
นัดเนียนไอ้จ้ะ สุดยอดมากสำหรับคำว่ามากในภาษาใต้นะนะท่านผู้ชมจะเห็นว่ามันมันเยอะจริง
<laughs>
<laughs> ส่วนตัวเองเราโอ้โหจำได้ไม่หมดเพียงแต่ว่าด้วยความคุ้นชินนะกับการอยู่ในในภูมิภาคซึ่งเราเราได้ยินคำนี้มันมันต่อเนื่องกันมานะครับก็อาจจะดูเฉยๆแต่ว่าพอมารวมเป็นคำศัพท์แล้วจริงๆมันเยอะเลยครับอาจารย์
ใช่ค่ะ
โอเคอ่าคิดว่าท่านผู้ชมก็น่าจะได้ประโยชน์จากคำว่ามากในภาษาใต้นะครับโอเค
แล้วตอนนี้เราสองคนก็พูดมาจังหู
โอ้ เอา
้
เลยจังงั้นแล้วครับลาไปก่อนนะครับ
แล้ว <laughs> ค่ะลาไปก่อนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ